สวัสดีครับ1นาทีกับคุณพ่อหงวนพระวรสารในวันนี้ก็ได้เชื้อเชิญคำที่น่าสนใจสำหรับพ่อด้วยเช่นเดียวกันก็คือคำว่า hearing and understand ซึ่งในภาษาไทยก็ใช้คำว่าฟังแล้วก็เข้าใจ ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า hearing ซึ่งสำหรับพ่อแล้วก็ตรงกับสิ่งที่พระศาสนาจักรของเราได้รับการเชื้อเชิญจากองค์พระจิตเจ้าก็คือให้เราฟังหรือให้เราได้ยินเสียงของกันและกันมากยิ่งขึ้น นั่นหมายความว่าการได้ยินก็คืออยู่บนพื้นฐานของการฟังซึ่งกันและกัน และเมื่อฟังได้ยินก็จะเกิดความเข้าใจ ความเข้าใจก็จะทำให้เราสามารถที่จะแบ่งปัน สิ่งที่เราได้ยินเสียงของพระจิตเจ้าและการกรองออกมาภายใต้การนำของพระองค์ได้อย่างดี และก็จะสร้างสรรค์สิ่งที่ พระเจ้าได้ส่งให้กับเราบนโลกนี้ ที่งดงามและก็ ทำให้เรานั้นได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติ รวมทั้งดูแลสิ่งสร้างของพระองค์ได้อย่างดี ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรและประทาน พละกำลังให้กับเราทุกคนด้วย